ในความมืดมิดของที่นี่ ใต้เกลียวคลื่นลึก2 ไมล์ครึ่ง คือเรือลำหนึ่งจมอยู่โดยไม่มีใครเห็นมากว่า 80 ปี มันคือซากเรือที่มีชื่อเสียงที่สุดตลอดกาล เรือไททานิก กว่า2 ใน 3ของการเดินทางเที่ยวแรก เรือซึ่งเคยคิดกันว่าไม่มีวันจม ก็ต้องเจอกับหายนะ มันหายไปในส่วนของมหาสมุทรสุดโหด จุดที่จมอยู่จึงกลายเป็นปริศนาใต้น้ำยิ่งใหญ่ที่สุด
สำหรับนักสำรวจใต้น้ำไททานิกเป็นเหมือนยอดเขาเอเวอเรสต์นะครับ และก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ทุกคนรู้ดีด้วย
นี่คือเรื่องของชายคนหนึ่งซึ่งมีเทคโนโลยีใหม่เป็นอาวุธ เพื่อไขปริศนาในมหาสมุทรสุดลึกจนเจอไททานิก นักสำรวจคนนี้คือบ๊อบบาลาร์ดนักวิทยาศาสตร์ของสถาบันสมุทรศาสตร์วูดโฮล บาลาร์ดมนุษย์อวกาศใต้น้ำมักใช้เรือดำน้ำออกแบบพิเศษชื่อดิอาวินไปเยือนพื้นมหาสมุทร ที่ซึ่งไม่น่าไปพอๆกับพื้นผิวดวงจันทร์ แต่โชคไม่ดีที่ดิอาวินดำได้แค่ครั้งละไม่กี่ชั่วโมง จึงไม่นานพอที่จะค้นหาไททานิก ปี 1985 บาลาร์ดจึงเริ่มออกแบบยานไร้คนลำใหม่ชื่ออาโก ซึ่งช่วยให้มนุษย์ค้นหาในความลึกของมหาสมุทรได้วันละ 24 ชั่วโมง สัปดาห์ละ 7 วัน อาโกมีโซน่า2 ชุด และกล้องวิดีโอ 3 ตัว พร้อมโคมและหลอดไฟหลายชุด ช่วยให้แสงสว่างในมหาสมุทรที่มืดมิด บาลาร์ดซึ่งหลงไหลเรื่องไททานิกมานานกล่อมจนกองทัพเรือยอมทดสอบความสามารถของอาโกในการค้นหา และการตามล่าซากเรือที่มีชื่อเสียงที่สุดตลอดกาล 14 เมษายน ปี 1912 เรือไททานิกเดินทางจากเซาท์แฮมป์ตันอังกฤษไปนิวยอร์กซิตี้ แต่อยู่ช่วงนอกชายฝั่งนิวฟอนแลนด์ 400 ไมล์ก็ชนกับภูเขาน้ำแข็ง ในจำนวนผู้โดยสารกว่า 2,200 คนบนเรือมีเพียง 705 คนเท่านั้นที่ขึ้นไปอยู่บนเรือชูชีพได้ จุดที่มีการช่วยคนบนเรือชูชีพจึงเป็นเบาะแสดีที่สุดในการหาที่พักสุดท้ายของไททานิก
ชิ้นส่วนเบาที่สุดคืออะไร ก็คือเรือชูชีพนั่นเอง ซึ่งก็ลอยตามกระแสน้ำลาบราดอร์ไปไกล แล้วก็เรือชนภูเขาน้ำแข็งตอน 5:40 จมตอน 2:20 เรือคาเพเทียไปช่วยคนตอน 4:40 ก็แสดงว่าเรือชูชีพ ลอบมากว่า2 ชั่วโมง ดังนั้นถ้าเรือค้นหาใต้น้ำช่วงคาเพเทียไปช่วยคนบนเรือชูชีพ ก็รู้ว่าต้องค้นขึ้นเหนือไม่ใช่เลยเรือชูชีพไปทางใต้
24 สิงหาคม ปี 1985 บาลาดเริ่มการค้นหาด้วยเรือนอของศูนย์วิจัยวูดโฮล เพราะมีงบประมาณจำกัดเขาจะมีเวลาค้นพื้นมหาสมุทรกว้างได้แค่ 12 วันเท่านั้น จากดาดฟ้าเรือนอทีมงานค่อยๆหย่อนอาโก้ลงสู่ความลึก2 ไมล์ครึ่ง ที่ความลึกนี้จะมีแรงกดดันสูงถึง3 ตันต่อตารางนิ้ว นอจะลากอาโก้ไปมาในพื้นที่เป้าหมายยาว100 ไมล์ ขณะท่องไปบนพื้นอาโก้ก็ส่งภาพพื้นมหาสมุทรขึ้นมาได้ตลอด 24 ชั่วโมง แต่หลังค้นหาได้ 5 วัน ก็ยังไม่มีวี่แววของไททานิก บัลลาร์ดจึงเริ่มกลุ้มใจ
เรื่องพื้นฐานที่ผมกลัวคือจะหามันไม่เจอนะครับ ซึ่งก็เป็นเพราะแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เมื่อปี 1929 ซึ่งมีชื่อเสียงมากทำให้เกิดการถล่มครั้งใหญ่ เราคิดว่าจะเป็นยังไง ถ้าไททานิกอยู่ตรงนั้นจริงแต่การถล่มของพื้นทำให้หายไปไม่แน่ เราอาจจะหามันไม่เจอก็ได้
หลังจากหาอยู่ 9 วัน ลูกเรือก็เริ่มคิดว่าคงแพ้แน่ แต่แล้ว ช่วง 12:48 น.ของวันที่ 1 กันยายน ปี 1985 ก็มีภาพประหลาดปรากฏบนจอมอนิเตอร์
ผมรีบวิ่งเข้าไปในห้องบังคับการและช่วงกำลังวิ่งอยู่เรือเราก็มาอยู่เหนือหนึ่งในหม้อต้มพอดีเลยครับ
บัลลาร์ดทำสำเร็จแล้ว อาโก้ซึ่งควบคุมโดยรีโมทเจอซากเรือไททานิก เป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่จริงๆ แต่บาลาร์ดยังอยากเห็นใกล้กว่านั้น หลังกลับจากวูดโฮลเขาก็เริ่มออกแบบอุปกรณ์กล้องและแสง พร้อมระบบขับเคลื่อนของตัวเอง แล้วตั้งชื่อยานว่าเจสันจูเนียร์หุ่นยนต์ใต้น้ำลำนี้จะช่วยให้บัลลาร์ดเข้าไปตรวจสอบสภาพภายในเรือได้ ปี 1986 บาลาร์ดก็พร้อมกลับไปที่ไททานิก ก่อนปล่อยเจสันจูเนียร์จากเรือดำน้ำอัลวินซึ่งใช้คนควบคุม เขาจำเป็นต้องดำอยู่ใต้มหาสมุทรลึก2 ไมล์ ซึ่งถือเป็นเรื่องอันตรายอย่างมาก ถ้าช่องกระจกแตกเพราะแรงกดมหาศาลน้ำจะทะลักเข้าเต็มเรือภายในเสี้ยววินาที
แรงกดดันอยู่ที่ 6,000 ปอนด์ต่อตารางนิ้วซึ่งทำให้คุณตายได้ทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าเรือดำน้ำระเบิด คุณจะกลายเป็น เศษอาหารปลาภายในพริบตาเดียวเท่านั้นเองครับ
หลังดำอยู่2 ชั่วโมงบอลลาร์ดก็มาถึงซากเรือ ก่อนส่งหุ่นยนต์ใต้น้ำออกไป เจสันจูเนียร์ซึ่งต่อพ่วงกับสายใยแก้วสามารถเคลื่อนผ่านที่ว่างแคบๆโดยไม่ไปติดอยู่ บอลลาร์ดจึงรู้สึกเหมือนได้เข้าไปในซากเรือด้วยตัวเอง
ทุกคนได้เห็นว่าซากเรือเป็นยังไง ภาพเรือดูเหมือนของไร้ค่าเกือบเป็นปะการังแล้วด้วยก็คือแทบจำไม่ได้เลย ที่จำได้ก็คือเราได้เห็นเครื่องหมายบนเรือ ภาพแรกเป็นทางเข้าของลูกเรือและยังมีอีกหลายอย่างที่เห็นในแสงไฟมันจะเหมือนกับภาพสะท้อนออกมาจากกระจกเงา ยังมี หลอดไฟที่ก็ห้อยอยู่กับสาย แล้วก็ภาพพวกนี้เนี่ยทำผมแปลกใจมากจริงๆเลย แปลกมากจริงๆ
บาลาร์ด เอาแผ่นจารึกเพื่อระลึกถึงผู้โดยสาร 1,522 คนที่จบชีวิตพร้อมไททานิกไปวางบนดาดฟ้าเรือ และตอนนี้ก็ยังมีอาโก้และเจสันจูเนียร์รุ่นใหม่ๆลงไปเยือนก้นทะเล เพื่อค้นหาซากเรือ และช่วยไขปริศนาอันยิ่งใหญ่ในดินแดนโหดและใหญ่สุดของโลก